เปิดเบาะแสล่าสุดใบเตยดีเจแมนหลังพบรหัสลับ หากย้อนกลับไปเมื่อ 5 วันที่แล้วดีเจแมนใบเตยสุธีวรรณขอเลื่อนนัดพนักงานสาเหตุมาจากตรงนี้ ก่อนหน้านี้ไม่นานดีเจแมนและใบเตยอาสยามสองสามีภรรยาคนดังได้เดินทางเข้ารับทราบข้อกล่าวหาแล้วในหมายเรียก ผู้ต้องหากลุ่มแรกสำหรับดีเจแมนพัฒนพลและใบเตยสุธีวรรณที่รับทราบข้อกล่าวหาไปแล้ว และให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา ซึ่งได้ขอขยายเวลาเข้าพบพนักงานสอบสวน เนื่องจากมีหลักฐานเอกสารจำนวนมากที่ต้องจัดเตรียม จากภายในวันที่ 10 กันยายน 2565 นี้ขอเลื่อนเป็นวันที่ 17 ตุลาคม 2565 นี้แทน และวันนี้ดีเจแมนใบเตย ฉลองครบรอบแต่งงาน 3 ปีอย่างเรียบง่าย โดยดีเจแมนโพสต์ภาพพร้อมข้อความว่า ครบรอบแต่งงาน 3 ปี รักภรรยาและบุตรสาวนะคะ ด้านใบเตยโพสต์ว่า 3 years anniversary 5 เดือน 10 2022 ตั้งแต่มีน้องเวทมนต์ทำให้รู้ว่าไม่มีอะไรยิ่งใหญ่และสำคัญไปกว่าบุตรอีกแล้ว หนูเป็นของขวัญครบรอบทุกปีและตลอดไปของทุกคนในครอบครัวค่ะ แต่แล้วก็ไม่วายกลายเป็นประเด็นหลังจากที่ใบเตยลงสตอรี่ล่าสุดว่าไปช้อปปิ้งคลายเครียด มีทั้งช้อปปิ้งเครื่องประดับ ต่างหู กระเป๋าแบรนด์เนมพร้อมข้อความระบุว่า ซื้อมาขายไป รวมทั้งยังใส่รูปอีโมจิหัวใจสีแดงหนึ่งดวงบอกเลยงานนี้ ไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไรก็เป็นประเด็นไปหมด แต่อย่างที่ใครหลาย ๆ คนรู้ใบเตย เป็นคนที่ชื่นชอบเรื่องแฟชั่นมาก ถึงขั้นเคยเปิดคลังสะสมกระเป๋าแบรนด์หรูมาแล้ว และเจ้าตัวก็เคยออกมายอมรับว่าช้อปปิ้งแต่ละเดือนไม่ต่ำกว่า 5 ล้านบาท จนขึ้นลิสต์ระดับสูงสุด ที่มีสิทธิ์ในการซื้อทำให้ล่าสุดเพจดังที่ชอบออกมาบอกใบ้เปิดเผยข้อมูลของเรื่องนี้ได้ออกมาเคลื่อนไหวทันที ด้วยการลงรูปใบเตยสุธีวรรณพร้อมข้อความว่า ผู้บริหารของ Forex จะมีการใช้ตัวย่อ 3 ตัวบ่อยๆ เลยคือ RKK RKK ย่อมาจาก Lucky CEO ชื่ออภิรักษ์ชื่อเล่นคือรัก ซึ่งก็น่ารักมุ้งมิ้งอารมณ์วัยรุ่นน่ะ แล้วก็ไปพ้องกับคำว่า Lucky ด้วยรูปด้านล่าง ถ่ายที่โชว์รูมตรงพระราม 4 คุณใบเตยลงไปเข้าห้องน้ำที่โชว์รูมพอดี รูปนี้คุณใบเตยน่าจะลบไปละมั้ง ใส่เสื้อผ้ายี่ห้อหนึ่ง มันดูไม่ VIP อะ ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ